สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการซ่อมประตูเหล็กบ้านนะฮะ ประตูเหล็กบ้านเนี่ยเราใช้มานาน การซ่อมแซม เราก็มีการขัดรองพื้นกันสนิม ทาสีใหม่ใช่ไหมฮะดังนั้นสีประตูเหล็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควร เพราะว่าเมื่อมีการผุก่อนเราก็ต้องตกแต่งไม่งั้นมันก็ต้อง สนิมกินเหล็กขาดหมด ก็ต้องซ่อมใหม่ ก็เป็นหมื่นนะ ร่วมหมื่นเป็นหมื่นเนี่ยราคาปกติดังนั้นการทาสีเนี่ย เราจะเน้นเป็นสีโซนกลาง คือเราใช้สีเข้มเนี่ยเป็นตัวตัด นะฮะสีอันนี้เป็นสีผสม เพื่อให้ดูมันกลมกลืนกันนะฮะ อันนี้ผสมถึง4สี แดงน้ำเงิน นะฮะเหลือง สีขาวนะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสีออกคล้ายๆโทนแก่นะฮะเราก็ตกแต่งทา มันที่เราใช้เฉดสีนี้เพราะว่ามันจะทนสภาพ ฝน นะ แดด ที่ทำให้สีเนี่ยมันซีดจางเร็วเราก็ต้องใช้สีเบรก ให้มาดูกลมกลืนกันแต่ถ้าเผื่อเราทาสีอ่อน ไม่นานเท่าไหร่นะครับสีมันก็จะซีด ดูแล้วไม่สวยนะฮะนี่ผมก็เลยนำเรียนลักษณะการ ซ่อมงานสีนะฮะนี่เราก็ตกแต่ง เพราะอันนี้มันหลายปีแล้วครับ6 ปีแล้วครับเราก็มี ขัด ทารองพื้นนะฮะแล้วลวดลายเนี่ยเราก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ นะฮะเนี่ยเราเก็บ มาดูเนี่ยฮะเป็นลวดลายเราก็ยังรักษาไว้อยู่นะฮะ มันก็จะคงทน ส่วนแนวล้อข้างล่างเนี่ยที่เราลืมมันไม่ได้ทาสีเนี่ยก็จะเป็นสนิมทำให้เหล็กกล่องเนี่ย เสียเราก็ต้องขัดแล้วก็ใช้แป้งเล็กทารองพื้นแล้วก็ทาสีจริง มันก็จะทนทานครับนะฮะ ประโยชน์ใช้สอยก็จะสะดวกแต่ ลูกล้อเราก็ใช้ จระบีอย่างดีนะทาเพื่อมันคล่องแคล่ว นี่ถ้าเผื่อเป็นประตูที่บานใหญ่การเปิดออกรุ่นใหม่นี่ก็จะใช้เป็นรีโมทบังคับ ใช้กดอะไรนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ก็จะสะดวกเวลาขับรถมาถึงเรากดรีโมทเลยประตูก็จะเลื่อนด้วยมอเตอร์ นะฮะทีนี้เราใช้การ ปิดเปิดธรรมดานะฮะก็เลย แนะนำสิ่งที่ว่าเวลาเราจะตัดสินใจจะซ่อม งานเหล็กเนี่ยเราจะต้องดูว่าสีอย่าให้อ่อนเกินไป จะเป็นเศษฟ้าเศษอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าแดดมันจะธรรมชาติแล้วก็สีเนี่ยจะ หมองเร็ว จืดจางเร็วดูแล้วไม่สวยนะฮะ ผมก็แนะนำให้ใช้สีเข้มเป็นตัวเบรก เราจะตกแต่งลวดลายแต่สีตัวนี้ถ้าเกิดเราไปทาเหมือนสีนี้มันก็จะทึบไม่สวย นะฮะเราก็จะใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจเลือกสี และตอนนี้พวกสีน้ำมันตามแคตตาล็อกนี่มีหลายเฉดมากครับ สามารถเลือกได้เลยครับ ผมเลยนำสิ่งนี้เป็นประโยชน์ที่มีประสบการณ์นี้ให้เพื่อนเพื่อนได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ